กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอยู่ในเกม Argo's Choice อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีเสียงแทรกก็ขอโทษด้วยครับจะพยายามพูดให้ดังกว่าเสียงแทรกนะ เมื่อวานนี่ไง เราเล่นถึงไหนแล้วนะโอเคตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับ มาก็อ่านซับไปครับเดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยแล้วท่านผู้ชมก็อ่านไปเรื่อยๆ โอ้ยภาพแบบนี้ใหม่แล้วชอบ กำลังใจเพิ่ม เจ๊มีท่าทีแปลกๆเอาแล้วเจ๊เป็นไรอ่ะ เจ๊เป็นไรอ่ะ อ้าวเอาแล้วฉาก cutscene ฉาก cutscene อ้าวไม่ใช่ cutscene นี่หว่า เจ๊หัวล้านเหรอ อ๋อ เจ็บแปลกๆ ถ้าชวนสูบบุหรี่มันต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีอะเด้ กินกาแฟไหมล่ะ อ๋อ เฮ้ยไอ้บ้าถ้าเราชวนสูบบุหรี่อะจะเป็นยังไงอะ เสียใจด้วย เฮ้ยทำไมมันทำให้เราเศร้าได้ตั้งแต่เริ่มเกมตั้งแต่เพิ่งทำคลิปมา เฮ้ย เฮ้ย ระวังมันเหมือนกาเซโร่นะเว้ย เฮ้ยเพื่อน ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นนะเจฟ เดี๋ยวได้ตายแบบกาเซโร่นะ เออ เจฟเชื่อใจเรา เจฟเชื่อใจเรา แป๊บหนึ่งไปดูโฆษณาแป๊บ โอเคครับกลับมาแล้ว เราจะเอาอันแรกแล้วกันนะ ฟีดฟาสฮึกบ่าเอ้ยบ้าที่สุด เอาอีกแล้วมันตัดฉากบ่อยจังวะ อ่ะก็ชอยมันตัดฉากบ่อยจังอะ ศัตรูเขาบอกว่าศัตรูกลับมาแล้วนะครับ โอ้ยโฆษณา เช เจ๊ไปไหน เอาเจ๊ไปไหน เจ๊ไปร่วมมือกับฝ่ายศัตรูเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเจฟอ่ะ เฮ้ย มันมานั่งซึมเศร้าอะไรอยู่ตรงนี้
ไม่มีทางที่เธอจะทิ้งฉันไป แต่เห็นเธออยู่กับเขาไอ้ฉันก็ไม่เข้าใจและที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไงจบสุดท้ายก็เธอก็ลาไปกับคนที่เคยให้ใจ สุดท้ายเธอไปกับเขาคงลืมไม่คำว่าเราก็เราเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงอย่าเท่าเธอบอกว่าจะไม่คิดถึงเขาก็เธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา เลยหาคนเก่า คิดถึงเธอ ตลอด พิมพ์ข้อความเพื่อเธอจะตอบแค่บอกเธอสบายดี เธอบอกกับฉันว่าไม่มีทางที่เธอจะทิ้งฉันไป แต่เห็นเธออยู่กับเขา
เด็กตายเหรอ
ใจและที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไงจบสุดท้ายก็เธอก็ลาไปกับคนที่เคยให้ใจฉันรู้ว่าเธอ
ถ้าเป็นอาโก้อาโก้ก็ทำไม่ลงเหมือนกันแหละแบบนั้นอะ
ไม่ต้องมาทักเธอมาเพราะเพียงแค่เหงาไปกับเขาคงดีกว่าฉันอยู่ตรงนี้คงมีแค่ฝันให้เธอได้ทำตามที่หวังฉันจะคิดว่าเราไม่เคยรักฉันก็ไม่มีทางที่เธอจะทิ้งฉันไปแต่เห็นเธออยู่กับเขาที่ฉันก็ไม่เข้าใจและที่เคยบอกกับฉัน
เป็ดเริ่มเหลือน้อย
ความว่าไงจบสุดท้าย
มัน
ที่เคยให้ใจ
ตั้งกี่ชั่วโมง
ที่เธอจะทิ้งฉันไปแต่เห็นเธออยู่กับเขาที่ฉันก็ไม่เข้าใจและที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไงจบสุดท้ายก็เธอก็ลาไปกับคนที่เคยให้ใจ
ฮะ เจ็บ ตาย เอาพูดเหมือนกันเลยอาโก้ เฮ้ยกำลังจะพูดเหมือนกันเลยอาโก้ทำไมนายรู้ใจฉันอย่างนี้ โอ้ยทำไมเจฟตายล่ะ หลับให้สงบนะเจฟ ทำยังไงให้เจฟไม่ตาย ตายตาหลับนะเจฟ มันเป็นความหลังที่เจ็บปวดจริงๆเลย ไอ้บาร์เทนเนอร์นี่ยังอยู่อีกเหรอวะ เอานี้ดีกว่า น่าจะ เจฟน่าจะเจ็บ เจฟน่าจะเจ็บใจน้อยกว่านะนี่ มันเหมือนกันน่ะเจฟยังไงก็ไม่รู้แหละ สงสารน่าสงสารมากเลย ไอ้บาร์เทนเนอร์นี่มันเป็นใครอะ เฮ้ยไอ้บาร์เทนเนอร์นี่มันเป็นใครวะเนี่ย โฆษณา เฮ้ยปลุกอะไรเนี่ย10 โมง น่าเศร้านะ เฮ้ย justice ไพ่ตุลาการ อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน อาโก้น่าจะเป็นพระเอกนะภาคนี้ <laughs> มาแล้ว ภาพข่าว ตุลาการ Justice นั่นเอง ถ้าคุณสนุกกับเกมนี้โปรดเขียนรีวิว โอ้ย ไม่เอา เอาเป็นว่า จะหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ หยุดวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วนะจ๊ะ
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikka står på meg, så jeg lener meg til.